ครับ วันนี้ทดสอบนะฮะว่า ถ่ายสดผ่านผ่าน YouTube เป็นยังไงนะฮะ ถ้าถ้ามีใครเข้ามาหรือว่าดูตอนตามที่หลังก็ขอบคุณนะที่เข้ามาฟังนะฮะอันนี้เป็นการทดสอบระบบนะฮะวันนี้แล้ววันนี้ก็เป็นวันสิ้นปีด้วยนะฮะคิดว่าเป็น เป็น วันที่เราควรจะกำหนด เป้าหมายทบทวนนิดนึง แล้วก็กำหนดเป้าหมายในอนาคตนะฮะบางทีเราต้องเอง ด้วยนะฮะแล้วค้นพบว่าเราเนี่ยได้ได้ทำอะไรไปบ้าง เราต้องการอะไรในชีวิตเรานะฮะ และ ปีใหม่เราจะทำอะไรนะฮะอันนี้ก็ ก็เป็น สิ่งที่ที่ ที่ทุกคน ควรที่จะพิจารณานะครับโอเคนะอันนี้อันนี้ทดสอบนะครับทดสอบ ตั้งใจว่าต่อมาต่อมา ถ่ายทอดมามาไลฟ์สดเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะมาทุกวันนะฮะถ้าถ้าไม่ติดธุระสำคัญเลย นะมาเจอกันแล้วก็จะมาเล่า ประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็ประเด็นที่เราเราน่าจะรู้หรือว่าประเด็นที่สังคมมองข้ามนะฮะว่า อะไรที่บางทีสังคมเราอาจจะไม่ได้มองแต่ผมผมอยากจะนำเสนอให้ ทุกคนได้ได้ฉุกคิดอะไรบางอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องสบายๆไม่ซีเรียสนะครับ ก็ ลองดูนะฮะเดี๋ยวผมจะจะลองเทสเท่านี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาต่อใหม่นะครับโอเคครับขอบคุณนะครับ